ความเป็นธรรมชาติ ความเก่งความสามารถของน้องอ๊ะอายสกุณาพรบอกเลยพี่น้องคะว่าอีหลาน้อยของเฮานะคะ เป็นเด็กที่เป็นธรรมชาติมากๆ เป็นอีหยังที่อยู่ง่ายกินง่าย ได้เลือดพ่อจ๋าเต็มๆพี่น้องคะความเป็นอ๊ะอายสกุณาพรกับพ่อจ๋าพงศกรมีความเหมือนความคล้ายกันร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้อง โอ้โห ต้องยอมรับว่าเด็กคนนี้เป็นเด็กที่กินง่ายอยู่ง่ายจริงๆค่ะ แล้วเมื่อวานพี่น้องคะสำหรับมื้อนี้นะคะยายสิทธิ์สินำความเคลื่อนไหวของน้องอ๊ะอายสกุณาพรมาเว้าสู่แม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ เพราะว่ามื้อวานอีหลาน้อยได้ไปเข้าค่ายค่ายยุวะหรือว่าร่วมกลุ่มกิจกรรมทางโรงเรียนกับเพื่อนๆนะคะ อีหลาน้อยบ่มีงานบ่ได้ออกงานทำการแสดงนะคะ แต่หลายคนที่รอติดตามความเคลื่อนไหวของน้องอ๊ะอายสกุณาพรก็ยังรอเหมือนเดิมมื้อนี้ค่ะยายสิทธิ์สินำความน่ารักของน้องอ๊ะอายสกุณาพรมานำเสนอให้แม่ๆแฟนคลับ เอฟ ซี นะคะ ได้เห็นความเคลื่อนไหวได้เห็นความเป็นไปของอีหลาน้อย ว่ามื้อวานที่เขาค่ายลูกเสืออีหลาไปร่วมกิจกรรมอีหยังกับเพื่อนๆแน่นะคะ แล้วขอบอกเลยว่าอ๊ะอายสกุณาพรคืออยู่ตรงไหนก็สร้างความสุข สร้างรอยยิ้มทุกสถานที่พี่น้อง อันนี้คือจริงๆ เด็กคนนี้คือต้องยอมรับต้องขอบอกเลยว่า ไม่ว่าจะอยู่ในกลุ่มไหน อยู่ใกล้ไผความสุขเกิดขึ้นแน่นอนพี่น้องคะแล้วเมื่อวานค่ะอีหลาน้อยนะคะได้เป็นนางร่วมกลุ่มกับเพื่อนๆนะคะสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับเพื่อนพ้องที่ร่วมเข้าร่วมกิจกรรมด้วยกันนะคะ แล้วพ่อตอนเช้านะคะ กิจกรรมทางโรงเรียนนะคะก็เป็นอีหลาน้อยของเฮานะคะ ที่ได้รับความไว้วางใจจากเพื่อนๆหรือว่าทางครูบาอาจารย์ทางเพื่อนๆนะคะ เพิ่นให้เกียรติอีหลาถือพานดอกไม้นะคะ พากลุ่มกลุ่มพากลุ่มเพื่อนๆเข้าไหว้คุณครูนะคะ ถือว่าเป็นอีหยังที่น่ารักอบอุ่นมากๆสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะ แต่ความว่าอ๊ะอาย ความเป็นอ๊ะอาย ความเป็นลูกพ่อจ๋าพงศกรพี่น้อง หลังจากเสร็จกิจกรรมทางโรงเรียนนะคะ อีหลาน้อยไปหยังพี่น้องฮู้บ่ลงทงลงทาไปหาเลี้ยงควายซอยหมู่ซอยพวกพี่น้อง ไปแหละออกทงออกทาเป็นเด็กน้อยที่ติดดินมากๆ อันนี้คือความเหมือนของพ่อจ๋าที่ยายสิทธิ์อยากจะนำเสนอพี่น้อง หาเบิ่งได้ยากเด็กน้อยซ้ำนี่ลงทงลงทาหาก้นปูพี่น้องคะแล้วยังมีการลงมาโพสต์ซ้ำว่า ก้นปูหนึ่งชั่วโมงได้ปูสี่โตว่าซั่นพี่น้อง แล้วความเป็นห่วงลูกของพ่อจ๋าพงศกรนะคะ เมื่อเห็นลูกสาวโพสต์แบบนั้น พ่อจ๋าบอกว่าเศร้าเศร้าลูกว่าซั่นอืม นี่คือความน่ารักของพ่อจ๋าค่ะ แล้วอีกโมเมนต์หนึ่งที่พ่อจ๋านะคะ ด้วยความว่าเป็นพ่อค่ะส่องเฟซบุ๊กเข้าไปเห็นลูกสาว ร่วมกิจกรรมหรือว่าเห็นลูกสาวอยู่กับเพื่อนๆด้วยความคิดฮอดคิดถึง พ่อจ๋ากะโพสต์แคปชั่นหรือว่านะคะคอมเมนต์บอกว่าคิดถึงอีดังแมบว่าซั่นคิดถึงดังแมบว่าซั่นพี่น้องเห็นลูกเขาไปหยอกลูก เป็นความน่ารักยายสิเชื่อมั่นว่า ในสายตาของพ่อจ๋าพงศกร ลูกนะคะอ๊ะอายก็คือเบบีหรือว่าเด็กลูกตัวเล็กๆของของพ่อจ๋าอยู่ดีบ่ว่าอีหล่าสิเริ่มเติบโตขึ้นไป แต่ด้วยสายตาและความห่วงใยเวลาที่พ่อจ๋ากับอ๊ะอายสกุณาพรอยู่ด้วยกัน ความฮักความหวังดี แสดงออกทางกิริยาหรือว่าแสดงออกทางสายตาของพ่อจ๋าคืออีหล่าก็ยังเป็นเด็กน้อยๆของพ่อจ๋าอยู่ดีพี่น้องคะบอกได้เลยว่าเป็นภาพเป็นบรรยากาศที่น่ารักอบอุ่นสำหรับพ่อจ๋านะคะ ที่คิดฮอดลูกนั่นแหละพี่น้อง เห็นลูกบ่อยู่นำแค่มื้อหนึ่งก็คิดฮอดคิดถึงพี่น้องคะบอกได้เลยว่า ทางด้านพ่อจ๋าพงศกรนะคะ แสดงให้เห็นถึงความฮัก ความฮักที่สม่ำเสมอ ยายสิชอบเบิ่งเวลาที่เพิ่นสายตาที่เพิ่นมองมองไปลูกมองดูลูกสาว เป็นสายตาที่บ่มีบ่มีเลสไนเป็นสายตาที่อบอุ่นเสมอต้นเสมอปลายตั้งแต่วันแรก จนถึงมื้อนี้ ความฮักความปรารถนาดีที่พ่อผู้หนึ่งมีให้ลูกยายสิเฮาเบิ่งออกพี่น้องคะบ่ว่าสิเป็นทุกอิริยาบถของลูก ทุกการแสดงของลูกอยู่ในสายตาของพ่อจ๋าตลอด อันนี้คือความฮัก ความปรารถนาดีที่พ่อผู้หนึ่งสิมีให้ลูกพี่น้องยายสิเข้าไปเบิ่งมื้อใดยายสิบ่มีอันอีหยังเบิ่งยายสิก็สิเข้าไปเบิ่งภาพเก่าๆคลิปเก่าๆที่อีหล่าน้อยมาอยู่นำพ่อจ๋าใหม่ๆแล้วเด็กน้อยๆตัวนั้นที่พ่อเพิ่นคอยประคับประคองคอยพาฟ้อนพารำแล้วก็อ่าสังเกตเวลาลูกสิร้องสิรำคอยถ้าถ้าซอยนั่นแหมพี่น้องที่มาใหม่ๆจนถึงทุกมื้อนี้อีหล่าของเฮาคือบ่บ่ต้องบอกเลยว่าเป็นแบบใดคือมืออาชีพชัดๆนั่นเองสำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพรคือทุกมื้อนี้บ่ว่าสิมุกใดมุมใดหรือว่าแบบใดอีหล่าน้อยก็คือมืออาชีพอ๊ะอายสกุณาพรคือเติบโตแบบมีคุณภาพมากๆสำหรับในสายตาที่เฮาเบิ่งเด็กน้อยผู้นี้เห็นความเจริญเติบโตแบบมีคุณภาพขึ้นทุกมื้อพี่น้อง เก่งทุกแบบจริงๆอีหลาน้อยของเฮานะคะ แล้วยายสิทธิ์เข้าไปเห็นมีมีภาพหนึ่งพี่น้องคะที่ อ๊ะอายสกุณาภรณ์มาในชุดลูกเสือของเพิ่นชุดเนตรนารีเพิ่นนั่นล่ะพี่น้องแล้วมารีวิว รีวิวรถครูสมชายรถแก่แต่เก๋าไม่เหมือนคนค่ะนะคะ อันนี้คือนักรีวิว บอกก่อนว่าอ๊ะอายสกุณาภรณ์คือเพิ่นเก่งรอบด้าน ที่ยายสิทธิ์มาบอกอยู่นี่คือเก่งรอบด้านบ่ว่าสิเป็น อันใดก็ตามพี่น้อง เห็นอีหยังก็สามารถ ขยายความได้นะเป็นความเก่งของเด็กน้อยผู้นี้นะเพิ่นบอกว่าเพิ่นมาแกล้งครูเพิ่นนั่นแหละพี่น้องคุณครูสมชายนะคะ เพิ่นเห็นรถคุณครูเก่าๆพี่น้องคะเพิ่นก็เลยออกมาแกล้งหมอบอกใหญ่เลยบอกว่า รีวิวรถครูสมชายรถแก่แต่เก๋าไม่เหมือนคนค่ะว่าซั่นพี่น้อง อันนี้คือความน่ารักของอีหลาที่ยายสิทธิ์นำมานะคะในวันกิจกรรมเข้าค่ายลูกเสือของน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์นะคะนะคะ พี่น้องนำมาเว้าสู่แฟนคลับ เอฟ ซี นะคะได้เห็นความคืบหน้า ของน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์แต่ละมือแต่ละเว้นยายสิทธิ์เชื่อมั่นว่าหลายคนต่างก็รอคอยพี่น้องคะว่า วันหนึ่งที่ไม่เห็นบ่เห็นอีหลาขึ้นเวทีเชื่อมั่นว่าแม่ๆหลายคนก็รอคอยนั่นแหละพี่น้อง รอคอยว่าวันนี้อ๊ะอายสกุณาภรณ์สิทำมาทำการแสดงบ่พี่น้องคะสำหรับค่ำคืนนี้นะคะ ได้สิเห็นทางทางด้านญานุนะคะ ก่อนหน้านั้นนะคะทางด้าน อ่า โพสต์หนึ่งเพิ่นบอกว่าสกุณาภรณ์เข้าค่ายลูกเสือ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สองวันนะคะ สิมาพบเจอกับแฟนคลับ เอฟ ซี เป็นวันที่ ยี่สิบหก ค่ะ แต่วันนี้อีหลาน้อยกลับแล้วนะคะ พี่น้องคะคืนนี้อาจจะได้พบเจอกับน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์พี่น้องคะยายสิเชื่อมั่นว่าเด็กคนนี้มีความเก่งความสามารถ รับรองว่าอีหลาสู้ได้ทุกงานอยู่แล้ว เลือดนักสู้ของน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์เต็มร้อยแน่นอนพี่น้องคะค่ำคืนนี้พบเจอกับสกุณาภรณ์เสียงวิหกนะคะ พี่น้องสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ